หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดร่องแหวนเสร็จ EP นี้มาเจอกันนะครับ เราจะทำการ ใส่แหวนนะครับ ถ้า ใครที่รู้แล้วก็กดข้ามไปได้ไม่ต้องดูนะครับ อันนี้เราไว้สำหรับ ช่างมือใหม่ที่ เขาไม่มีโอกาสที่จะได้ ศึกษา ในระบบนะครับ ใครที่รู้แล้วก็ ไม่เป็นไรก็เลื่อนผ่านเลยก็ได้นะครับเราไม่ว่ากันนะ อันนี้เราทำไว้สำหรับช่างที่มือใหม่จริงๆนะครับ วิธีการใส่แหวน ลงในร่องของลูกสูบนะครับ หลังจากที่เราทำความสะอาดแล้วเราจะค่อยๆไปทีละบททีละตอนนะครับ เพื่อที่จะได้ให้ คนที่เขายังไม่รู้เขาได้เข้ามาศึกษานะครับ แหวนเนี่ยเราใช้เป็นของอีซูนะครับ ของแท้เลยนะครับ เบิกห้างนะครับ เนี่ย ในลูกสูบตัวหนึ่งก็จะมีแหวนอยู่3ตัวนะครับ แหวน3ตัวมันก็จะทำงานแตกต่างกันออกไป ซึ่งรายละเอียดเนี่ยใครที่ อยากจะศึกษาก็เข้าไปค้นหาในเว็บไซต์ได้เยอะแยะนะครับ นี่เราจะไม่ล้วงเราจะไม่พูดเรื่องทฤษฎีเยอะเอาภาคปฏิบัติเลย <coughs> นะครับ เนี่ยแหวนแต่ละชุดก็จะมีอยู่3ตัวนะ ให้เราสังเกตดีๆนะครับ มันจะมีตัวหนังสืออยู่ แหวนตัวที่1นะ ตัวที่1ก็คือนับจาก ไอหัวบนลูกสูบนะชุดบนลูกสูบนะครับร่อง แหวนตัวแรกจะใหญ่นะ จะมีตัวอักษรเล็กๆอยู่ มองไม่เห็นหรอกนะครับ อันนี้ให้เราดูถ้า มันจะเป็น ตัว N นะเรียก N ถ้าเป็นของนิปปอนก็จะเป็นตัว R อะไรประมาณนี้นะครับ เวลาใส่นะครับเราก็ให้ตัวหนังสือเนี่ยมันหงายขึ้นนะครับ มันหงายขึ้นอย่าไปคว่ำลงนี้นะครับ ให้หงายขึ้น แต่ถ้าในกรณีที่เรา ที่ไอตัวอักษรนี้หาย ถ้าเราประกอบเครื่องเก่าเนี่ยมันไม่มีตัวอักษรมันลบไปแล้วนะ มันลบไปแล้วก็ให้เราสังเกต ความคมของแหวนนะ ความคมของแหวนเวลาใช้งานข้างล่างเนี่ย อันนี้ข้างล่างเนี่ย มันจะด้านๆไม่มีคมนะ เนี่ย ถ้าเรามาลูบ เนี่ยลูบคมเนี่ยข้างล่างเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีคม แต่ข้างบนเนี่ยมันจะคมเนี่ย นะครับ เนี่ยลูบตรงนี้ มันจะคม นะตักสากมือหน่อยนะ อันนี้ถ้าเราลูบข้างล่างเนี่ยมันจะไม่ค่อยคม ก็ถ้าอันนี้ในกรณีที่ตัวหนังสือมันลบไปนะครับ วิธีใส่ปกติแล้วเขาจะใช้เครื่องมือ เขาจะใช้คีมถ่าง แต่ สำหรับคนที่ไม่มีนะ ก็ไม่ยาก มันไม่ได้แข็งอะไร เยอะแยะ เวลาใส่แล้วก็ใส่ตัวล่างก่อนนะแหวนน้ำมัน นะอันนี้เขาเรียกว่าแหวนน้ำมันนะครับ มีหน้าที่กวาดน้ำมันที่ขึ้นไป หล่อเลี้ยงตรงผนังลูกสูบเนี่ย วิธีประกอบนะ เดี๋ยวเราถอดออกก่อนนะ เนี่ย เห็นไหมครับมันจะมี ตรงนี้แยกอยู่นะเป็นลวดแยกอยู่นะครับ นี่แยกออกเราง้าง นิดเดียวพอให้มัน เข้ากับหัวลูกสูบได้แค่นั้นพอนะครับ วิธีสังเกตนะ เนี่ยลวดปากมันอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหม นี่เข้าไปแล้วนะครับ เวลาเราปาก เนี่ย เวลาเรานี้ใส่เราพยายามอย่าให้มันปากอันนี้มันตรงกันเนี่ยตรงกับไอ้ที่เราสวมไปเมื่อกี้นะเราก็ หันกลับด้านนะหันกลับด้านเพื่ออะไร เพื่อว่าจะให้มันไม่หลุดนะ ให้ไอ้บ่าตรงเนี้ยล็อกมันไว้ก็ง่ายๆนะครับ หมุนลูกสูบมาอีกทางหนึ่งแล้วก็ สวมเข้าไปเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย นะ ก็จัดให้มันลงร่องมันแค่นั้น เราทำความสะอาดให้ดีๆนะครับไม่ต้องไปชโลมน้ำมันนะอย่าเพิ่งไปชโลมน้ำมัน มันจะทำงานยากมันจะลื่นนะครับ นี่ เข้าแล้วนะ นี่ นะครับ นี่ตัวแรกเสร็จ ตัวที่สองมันเป็นร่องใครร่องมันอยู่นะครับมันไม่ คือมันจะใส่ ร่องอื่นไม่ได้นี่เห็นไหมเราทาบเราวางไว้งี้ นี่เห็นไหม มันจะพอดีนะร่องมันนะ แต่ถ้าเอาแหวนแรกเนี่ยแหวนตัวบนมาใส่ช่องที่สองก็ไม่ได้นะมันคนละร่องกันนะครับไม่หลงไม่สับสนนะ ทีนี้เราตัวที่สองมาใส่นี่ตัวที่สอง วิธีการไม่ต้องใช้เครื่องมือยากครับ มือง้างเลยครับมือง้างเลยนี่ หงายขึ้นอย่างนี้นะตัวหนังสือนะตัวหนังสืออยู่ข้างนี้นะ ก็หงายวางอย่างนี้นะครับ นี่ผมใช้มือง้างนะเห็นไหมครับ นี่ง้างเอาง้างในลักษณะตรงนะครับไม่ต้องบิดนะถ้าบิดมันจะหัก นี่ง้างแค่นี้พอแล้วนะครับ นิดเดียวนะ นี่ นี่เสร็จแล้ว นี่ ลงร่อง ง้างเอานิดเดียวไม่ต้องใช้เครื่องมือไม่ได้แข็งขนาดนั้น อันนี้ N นะตัว N ตัว N นะครับ ก็หันขึ้นข้างบนเหมือนเดิมนะครับ ง้างเหมือนเดิม ใช้นิ้วโป้งเนี่ย แล้วก็ใช้นิ้วชี้นี่ประคอง นะครับ นี่ ถ้าใครไม่มี แหวนไอชุดใส่แหวนก็นี่ครับเครื่องมือ คีมถ่างนี่นะ ใช้คีมถ่างช่วยก็ได้นะครับถ่างให้มันออกตรงๆนี่เห็นไหม มองเห็นไหมครับนี่ ถ้ามันแน่นไปนะถ้ามันเราง้างไม่ได้นะครับ นี่เข้าแล้ว นี่ใช้คีมตัวนี้ ในการมันนิดเดียวพอนะ นี่จะให้ดูชัดๆนี่เห็นไหม แล้วก็อย่างนี้พอ ง้างพอให้มัน เข้าได้นี่ก็เสร็จแล้ว หนึ่งลูกนะครับก็ ทำอย่างนี้ไปเรื่อย นะครับ ใส่ครบ ทุกอันอันนี้เราจะค่อยๆเก็บรายละเอียดไปทีละ EP นะครับว่า วิธีการฝึกวิธีการใส่แหวนนะเผื่อบางคนยังไม่เข้าใจนะครับ ว่า จะใส่แหวนยังไงตัวหนังสือต้อง หันหน้ามันขึ้นข้างบนอย่างนี้นะครับอันนี้เราทำให้ดูเป็นตัวอย่าง เพราะว่าถ้าทำทั้ง4ลูกมันจะยาวไปนะ ถ้าใครทำเป็นแล้วตรงนี้ก็ให้ข้ามไปเลยนะครับไม่ต้องดูนะ เดี๋ยวมันจะเสียเวลานะครับEP นี้ก็ จบเท่านี้ ตอนนี้เป็นเทคนิครายละเอียดนะครับ แหวนก็ เวลามันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงมันก็จะ ถ่างออกเพื่อที่จะให้ตัวมันติดผนังนะเพราะว่าเราต้องบีบแหวนเข้าไปนะเข้าไปในกระบอกนะครับ นะ มันก็เวลาลูกสูบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างเงี้ยนะครับแหวนตัวนี้จะเป็นตัวรัดเนี่ยแหวนกำลังอัดเนี่ยมีอยู่2ตัวเนี่ย แหวนอัดเขาเรียกนะ มันก็จะเวลาลูกสูบเลื่อนขึ้นในแหวนตัวนี้มันก็จะล็อกกำลังอัดเอาไว้ไม่ให้กำลังอัดเนี่ยมันรั่วลงล่าง ก็คือกำลังอัดเนี่ยถ้าลอดลงล่างได้มันก็จะดันน้ำมันเครื่องขึ้นไปข้างบนตรงเหล็กวัด มันทำให้เครื่องหลวมมันนี่อาการเครื่องหลวมนะ ให้เรารู้ไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ใครมีอะไรสงสัยก็ค่อยสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ นี่จบนะวิธีใส่แหวนประกอบแหวนนะครับ ไม่ต้องมีเครื่องมือยากนะ นี่ทำให้ดูแล้วนะครับ โอเค EP นี้จบเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ